บ๊อบมา มาครับวันนี้เรามา ทุ่งทานตะวันนะครับ เขาจีนแลนะครับผม นี่ เยอะมากนะครับผม บานสะพรั่งเลย นี่ผมมาประมาณเกือบห้าโมงเย็นนั้นเนี่ยแต่ว่าคนถือว่าเยอะมากนะครับคน นี่นะครับ คนอาจจะถ่ายรูปเต็มมากเลยอ่ะ ถ้าใครอยากมามาได้นะครับแถวแถวจังหวัด ลพบุรีนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับว่า ถือว่าคนเยอะมากครับแต่เขาว่าห้ามเน้นมากลางวันกลางวันจะร้อนนะครับผม ว้าว จะมีทางเดินเข้าไปเห็นปะ เราลองไปดูข้างในนะครับ ว่ามันจะมีเยอะอีกไหม นี่ครับผม เขาจีนแลนะครับผม แต่ว่าส่วนมากคนจะเน้นมาถ่ายรูปอะเยอะมากเลยเห็นปะ ดูรอบๆครับผม ไป โอ้โหถือว่าสวยงามมากนะครับผมสวยงามจริงๆอันนี้คือแบบเห็นสัมผัสแบบใกล้ๆนะครับเนี่ย เมล็ดทานตะวันนะครับผม อ่า เยอะมากครับผม เดี๋ยวลองดูมุมลองดูมุมสูงนะครับผม เหลืองอารามเลย รอบๆนะครับแต่ว่ามันสะท้อนแสง คนเยอะนะครับคนเยอะมากครับเห็นไหม คนถ่ายรูปกันเต็มเลย
มางี้
เมล็ดทานตะวัน ว้าว อันนี้คือไม่ใช่เมล็ดครับอันนี้เป็นทุ่งทานทุ่งทานตะวันนะครับผม เนี่ยเยอะมากแต่ว่ามันมีหลายจุดนะครับผมอันนี้ผมมา น่าจะเป็นจุดยอดฮิตสุดนะครับตรงนี้ น่าจะเป็นจุดแบบยอดฮิตสุดอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ สวยงามตามพระรามตามท้องเรื่องนะครับผม คนเยอะมาก เราไป ลมลมก็เย็นด้วยครับขนาดไอไออากาศร้อนๆนะครับเนี่ย ลมเย็นมาก จะมีจุดตรงนี้ครับเขาจะมีจุดแบบให้ให้ถ่ายรูปนะครับ จะมีจุดจุดนี้ครับเขาถ่ายรูปกันอยู่แบบคนเยอะมากครับจุดนี้นะ จุดนี้ก็ดีนะครับ ถ้าว่าจุดนี้มันจะติดกับภูเขานะ ตรงนั้นน่าจะเป็นสะพานที่เขาจุด เป็นสะพานที่ถ่ายรูปนะครับผม แล้วเรา ขอหามุม ให้มันขึ้นทางไหนวะเนี่ย หาทางขึ้นไม่เจอ มันจะย้อนกลับไปทางเดิมมั้ง เราต้องไปอยู่บนสะพานนะ นี่ครับมันใหญ่กว้างมากอะไม่รู้กี่ร้อยไร่นะ แต่ไม่รู้มันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีหน้าไหนนะ ผมก็สุ่มมาตามตามดวงนะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้ทำการบ้านนะครับว่าผมจะมาจุดนี้ พอผมนึกปุ๊บผมก็มาปั๊บเลยนะครับเนี่ย สวยงามมากครับผมสวยงามตามท้องเรื่อง อยู่รอบๆครับผม โอ้โห อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูตรงจุดที่เขาถ่ายรูปเขาจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับที่เขาแบบ ทำเป็นที่ถ่ายรูปนะ โอ้ยร้อนเอาเรื่อง นี่ครับถือว่าสูงนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม เนี่ยเห็นไหม โอ้สวยงามมากแต่ว่ามันจะหันไปตามไอ้ทิศตะวันตกนะตามตะวันมันขึ้นนะครับเนี่ย มันจะหันไปตามไอ้นั่นนะ หันไปตามไอ้ ตะวันนะ เห็นไหม สวยงามนะครับผม แต่อันนี้ผมมาประมาณ จะสี่โมงห้าโมงละห้าโมงเย็นนะครับ คนเยอะมากก็เดี๋ยวออกก่อน
เอามาอีก เออ
ไอ้นั่นมันเป็นยีราฟคอยาวแล้ว
ว้าว เดี๋ยวเราลองอันนี้คือทางออกนะเดี๋ยวเราเราลองไปดูตรงที่ว่าเขาจุด จุดชมวิวจุดจุดถ่ายรูปนะครับผมจะมีจุดจุดหนึ่งอยู่ ที่เขาถ่ายรูปกันอยู่ ว้าว นี่ครับ จะเป็นข้างบนครับ จุดถ่ายจุดชมวิวไม่ใช่จุดถ่ายรูปนะครับผมเขาทำเป็นแบบสะพานไม้นะ เห็นไหมครับ ว้าว สวยงามนะครับผม โอ้โห มันเป็นแบบแถวๆเลยอะ สวยงามตามท้องเรื่องนะ โอ้ยเสียดาย มาคนเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวลองดูรอบๆครับผม มันน่าจะไม่ไกลมากจากกรุงเทพนะ น่าจะประมาณเกือบร้อยร้อยกว่าโลนะผมจะไม่ผิดนะครับ อันนี้จะเป็นแบบสะพานไม้ ไม้ไผ่เว้ย เสียวมากว่ะ เสียวไม้มันหักเลย เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะกลับนะประมาณนักสี่โมงครึ่งก็จะกลับละเดี๋ยวไปที่อื่นต่ออีก ว้าว ถือว่าสวยงามครับผมจุดนี้ ว้าว แต่ว่าไอ้ฝั่งนี้มันย้อนแสงว่ะ ถ้ามันไม่ย้อนแสงมันจะดีกว่านี้นะ นะครับ เดี๋ยวก่อนกลับก่อนปิดคลิปนะครับผม เดี๋ยว ไปเจอกันใหม่นะ ในคลิปหน้า แต่ว่าช่วงเย็นถือว่าคนเยอะมากนะครับผม คน คน คนกำลังมาทยอยมาแบบเนี้ย คนเยอะจริงๆ อืม คนเยอะมากครับ คนนี้ถ่ายรูปคงสวยมากเลย เดี๋ยวทริปหน้าไว้กันใหม่ คลิปหน้าไว้ไว้เจอกันใหม่นะครับผม ขอปิดคลิปก่อนนะครับ